คบเพื่อนต้องหัดให้ใจ ไม่ใช่แต่จะเอากำไรและผลประโยชน์จริงฮะเนี่ยรักเพื่อนเหมือนน้ำเลยครับ ไม่มีรสชาติ แต่ก็ขาดไม่ได้ ถึงชีวิตจะบัดซบ ขอแค่เพื่อนอยู่ครบก็พอ การมีเพื่อนเยอะน่ะ ก็เป็นเรื่องดี แต่การมีเพื่อนดีอ่ะ มันดีกว่า จริงฮะเนี่ยท่านผู้ดู ช่วงนี้สังคมมันเหลี่ยมฮะ เพื่อนเทียมก็เลยเยอะฮะ ช่วงเนี้ย พออยู่รวมกันแบบใกล้ชิด ชีวิตแม่งโคตรสนุก แฟนใหม่อะหาใหม่ได้ แต่เพื่อนที่แท้อะหาไม่ได้เลยนะ ตั้งแต่มีผัวหายหัวเลยนะ มีเพื่อนดีชีวิตจะร่าเริง มีเพื่อนขาดขาดเกินเกินๆก็บันเทิงกันมันยาวๆเลยสิฮะ คบหมาเป็นเพื่อน ดีกว่าคบเพื่อนหมาหมาโอ้โหแม่ง โอ้โหสงสัยประสบการณ์เยอะฮะ คนเนี้ย โชคดีจริงๆ ที่มีเพื่อนคอย support ตั้งแต่สิ่งดีๆ ไปจนถึงสิ่งเลวๆ ขอบคุณนรกที่ส่งมันมา <laughs> เลียมทุกดอกแล้วบอกเพื่อนรักฮะ